27 ครับ
ครับในส่วนของผม นโยบายหลักก็คือการเพิ่มอำนาจผู้ว่าผมเคยลงสมาชิกสภากรุงเทพมา2สมัยแล้วก็เคยติดตามผู้ว่ามาถึง2ท่านคือคุณอภิรักษ์และก็หม่อมสุขุมพันธ์นะครับ จากการลงพื้นที่ไปที่สำนักงานเขตต่างๆเจอแต่ปัญหาแล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปจบคำเดียวว่าอำนาจผู้ว่าไม่พอต้องประสานงานทำให้ผมรู้สึกว่ามันติดอะไรกันนักหนานะไอ้เรื่องอำนาจผู้ว่าก็เลยอาสาที่จะมาลงผู้ว่าเพื่อที่จะมาปลดล็อกไอ้พันธะที่บอกว่าอำนาจผู้ว่าไม่พอและอีกอันหนึ่งเราก็อายุมากแล้วมาทำไม่ได้ทำเพื่อตัวเองวันนี้ทำเพื่อเด็กรุ่นใหม่ในวันหน้าถ้าเราสามารถผลักดันอำนาจผู้ว่าเนี่ยให้มีอำนาจเต็มในกทมก็เหมือนเด็กๆที่กำลังทุกวันนี้จะอยากจะปฏิรูปอะไรบางอย่างนั่นก็คือหมายความว่าไปในทิศทางเดียวกันวันนี้ทำเพื่อเด็กๆคนรุ่นใหม่นะครับไม่ได้ทำเพื่อตัวเองถ้าอำนาจผู้ว่าถูกผลักดันและสามารถ บริหารกรุงเทพอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยอำนาจของผู้ว่ากรุงเทพก็เจริญขึ้นนะครับแล้วก็ยังมันต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่อง สิทธิในการแสดงออกในการลงพื้นที่ในการชุมนุมอะไรต่างๆเนี่ยผู้ว่าจะต้องมาสนับสนุนทางด้านนี้ด้วยนะครับ แค่นี้ฮะ
ครับ